วันนี้นะครับเราจะมาคุยข้อกฎหมายในเรื่องการตั้งผู้ปกครองของคนไร้ความสามารถซึ่งตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากสามีเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงและภรรยาต้องการที่จะนําเงินในบัญชีของสามีไปใช้ในการรักษาและดูแลสามีซึ่งภรรยาไม่สามารถถอนเงินออกมาจากบัญชีสามีได้เนื่องจากมีชื่อของสามีอยู่ และสามีเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ไม่สามารถไปทําธุรกรรมกับธนาคารได้ปัญหานี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องมีคําสั่งสารเพื่อให้ภรรยานําคําสั่งสาลนี้ไปใช้ในการถอนเงินออกจากบัญชีซึ่งกฎหมายเราถือว่าสามีนั้นเป็นบุคคลไร้ความสามารถและจะให้ภรรยาเ,ยเป็นผู้ปกครองของสามีในการจัดการหรือดําเนินการแทนดังกล่าวซึ่งบุคคลไร้ความสามารถตามกฎหมายเรามาดูกันว่าเขาคือบุคคลใดลักษณะของบุคคลไร้ความสามารถนั้นจะมีปัญหาเรื่องสติปัญญา กายพิการหรือจิตฟ,ฟั่นเฟือนไม่สมประกอบเป็นคนวิกจริตหรือเราเรียกกันง่าย,ายๆว่าเป็นคนบ้าน,นั่นเองหรือลักษณะทางร่างกายไม่สามารถที่จะจัดการนิติกรรมสัญญาหรือเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับตนเองได้เมื่อเราทราบความหมายหรือรู้ว่าบุคคลใดเป็นคนไร้ความสามารถแล้วยาตพี่น้องผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้นมีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องต่อศาล เพื่อที่จะตั้งให้ตนเป็นผู้ปกครองและใช้อำนาจปกครองผู้ไร้ความสามารถดังกล่าวประโยชน์เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้จัดการทำการแทนบุคคลผู้ไร้ความสามารถนั้นในการทำสัญญานิติกรรมหรือเอกสารใดๆสำคัญที่สำคัญและที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายแล้วให้เป็นอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัว มีอำนาจในการที่จะสั่งคําร้องเพื่อตั้งให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้ปกครองผู้ไร้ความสามารถและนําคําสั่งสารนั้นไปใช้ดําเนินการแทนผู้ไร้ความสามารถปัญหาที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติมีตัวอย่างใดบ้างที่เราจะพบเจอกรณีแรกคือสามีเป็นผู้ป่วยติดเตียงอันนี้ภรรยาซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลส่วนกรณีที่ได้พบเห็นกันบ่อยๆก็คือ ทางสำนักงานอายการคุ้มครองสิทธิ์เรามีอำนาจหน้าที่ที่จะยื่นคำร้องแต่งตั้งผู้จัดการมรดกให้กับทุกท่านแล้วทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกนั้นจะต้องมีหนังสือยินยอมให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีส่วนได้เสียเป็นผู้จัดการมรดกแต่ปรากฏว่าทายาทนะครับที่จะต้องเซ็นยินยอมกลายเป็นคนวิกลจริตหรือคนบ้านั่นเองหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงเมื่อมาปรึกษา อายการคุ้มครองสิทธิ์แล้วทาอายการคุ้มครองสิทธิ์ก็จะแนะนําว่าเดี๋ยวเราจะยื่นคําร้องให้ผู้ป่วยติดเตียงหรือคนวิกลจรุิตนั้นเป็นผู้ไร้ความสามารถและตั้งผู้ปกครองดําเนินการแทนโดยผู้ปกครองมีอานาจในการที่จะเซ็นหนังสือให้ความยินยอมในการแต่งตั้งผู้จัดการบรดกครับทุกท่านสามารถที่จะโทรมาสอบถามทางสำนักงานอายการคุ้มครองสิทธ์ในทุกพื้นที่ หรือสายด่วน1157